ประโยชน์ของศาสนา ศาสนาเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายประการ เช่น หนึ่ง ศาสนาเป็นแหล่งกำเนิดจริยธรรม ศาสนาทุกศาสนาสอนให้เราทราบว่าอะไรคือความดี อะไรคือความชั่ว อะไรคือสิ่งที่ควรละเว้น อะไรคือสิ่งที่เป็นความดีและควรกระทำ อะไรคือสิ่งที่บุคคลในสังคมพึงปฏิบัติเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ดังนั้นทุกศาสนาจึงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความดีงามทั้งปวง สอง ศาสนาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ทุกศาสนาจะวางหลักการดำเนินชีวิตเป็นขั้นๆ เช่นพระพุทธศาสนาวางไว้สามขั้น คือขั้นต้น เน้นการพึ่งตนได้ทางวัตถุ มีความสุขตามประสาชาวโลก ขั้นกลาง เน้นความเจริญก้าวหน้าทางคุณธรรม และขั้นสูง เน้นการละ โลภ โกรธ และหลง สาม ศาสนาทำให้ผู้นับถือปกครองตนเองได้ หลักคำสอนทางศาสนาสอนให้รู้จักรับผิดชอบตนเอง คนที่ทำตามคำสอนทางศาสนาอย่างเคร่งครัด จะมีหิริโอตตัปปะ อายความชั่ว กลัวบาป ทำไม่ไม่ทำผิดทั้งที่ลับและที่แจ้ง เพราะสามารถควบคุมตนเองได้ สี่ ศาสนาช่วยให้สังคมดีขึ้น คำสอนทางศาสนาเน้นให้คนในสังคมเว้นจากการเบียดเบียนกัน เอารัดเอาเปรียบกัน สอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน เป็นเหตุให้สังคมมีความสงบสันติยิ่งขึ้น ห้า ศาสนาช่วยควบคุมสังคม ทุกสังคมจะมีระเบียบ ข้อบังคับ จารีตประเพณี และกฎหมายเป็นมาตรการ ควบคุมสังคมให้สงบสุข แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถควบคุมสังคมให้สงบสุขแท้จริงได้ เช่นกฎหมายก็ควบคุมได้เฉพาะพฤติกรรมทางกายและทางวาจาเท่านั้น มิสามารถควบคุมลึกลงไปถึงจิตใจได้ ศาสนาเท่านั้นถึงจะควบคุมคนทั้งหลายได้ทั้งกาย วาจา และใจ หก ศาสนาเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรม พิธีกรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม วรรณคดี และวัฒนธรรม ด้านต่างๆ ล้วนมีแหล่งกำเนิดมาจากศาสนาทั้งสิ้น ศาสนาเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรม เช่น จิตรกรรม ฝาผนังที่งดงาม คำสอนเรื่องชาดก ทำให้เกิดวรรณกรรมที่สำคัญหลายเรื่องเลยนะ แม้กระทั่งมารยาททางสังคมเรา รวมไปถึงประเพณีต่างๆ ล้วนสืบต่อเนื่องมาจากศาสนาทั้งสิ้นเลย นี่คือคุณค่าของศาสนา หนึ่งเลย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ สอง เป็นบ่อเกิดแห่งความสามัคคีของหมู่คณะ และในหมู่มนุษยชาติ สาม เป็นเครื่องดับความเร่าร้อนใจ ทำให้ใจสงบร่มเย็น สี่ เป็นบ่อเกิดแห่งจริยธรรม ศีลธรรม และคุณธรรม ห้า เป็นบ่อเกิดแห่งการศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม หก เป็นดวงประทีปส่องโลกที่มืดมิดอวิชชาให้กลับสว่างไสวด้วยวิชา
เพราะฉะนั้นทุกคนจึงควรศึกษาธรรมะและคำสอนของพระพุทธเจ้า